การรายงานผลการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการรอบที่ หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ พัฒนาคุณภาพทางการศึกษา ตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ มุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนสี่ด้าน ให้มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองที่ดี มีสถานศึกษาในสังกัด หกสิบหก แห่ง แบ่งเป็นสถานศึกษาขนาดเล็ก สามสิบสอง แห่ง ขนาดกลาง ยี่สิบ แห่ง ขนาดใหญ่ ห้า แห่ง และขนาดใหญ่พิเศษ เก้า แห่ง บริหารจัดการจัดกลุ่มเป็น เก้า สหวิทยาเขต มีนักเรียนทั้งสิ้น หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้า คน มีผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สามพันสองร้อยหกสิบห้า คน ในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ได้ขับเคลื่อนนโยบาย และจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน อย่างเป็นรูปธรรม เพื่อให้เกิดคุณภาพการศึกษาในทุกมิติ ภายใต้วิสัยทัศน์ สพม.บุรีรัมย์ พื้นที่คุณภาพ สิ่งแวดล้อมดี สร้างคนดีมีความสุข จากนโยบายการศึกษา เรียนดีมีความสุข ภายใต้แนวทางการดำเนินงาน จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน ซึ่งเป็นนโยบายในการขับเคลื่อน งานด้านการศึกษาของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ จึงได้ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายด้านคุณภาพการศึกษา ดังนี้ การส่งเสริมสมรรถนะและความฉลาดรู้ของนักเรียนตามแนวทางการประเมินสมรรถนะของนักเรียนมาตรฐานสากลพิซซ่าโดยเตรียมความพร้อมเพื่อการประเมินตามแนวทางของศูนย์พิซซ่า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ดำเนินการส่งเสริมสมรรถนะและความฉลาดรู้ของนักเรียนตามแนวทางการประเมิน สมรรถนะของนักเรียนมาตรฐานสากลพิซซ่า ดังนี้ หนึ่ง นำชุดพัฒนาความฉลาดรู้ไปใช้ในห้องเรียนภาคเรียนที่ สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อเนื่องจากภาคเรียนที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้ได้ดำเนินการประชุมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาศักยภาพ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาสมรรถนะความฉลาดรู้ของผู้เรียนตามแนวทางพิซซ่า เพื่อดำเนินการบริหารโครงการให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ คือ ครูแกนนำสามโดเมน ได้แก่ ความฉลาดรู้ด้านการอ่าน ความฉลาดรู้ด้านคณิตศาสตร์ และความฉลาดรู้ด้านวิทยาศาสตร์ ดำเนินการขับเคลื่อนชุดพัฒนาความฉลาดรู้สู่ห้องเรียน เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางของพิซซ่า รวมทั้งการนิเทศติดตามการใช้ชุดพัฒนาความฉลาดรู้ และถอดบทเรียนชุดพัฒนาความฉลาดรู้ทั้ง หกสิบหก โรงเรียนในสังกัด สอง ขยายผลการสร้างข้อสอบตามแนวทางของพิซซ่า รูปแบบ On Demand เรียนได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านระบบออนไลน์ มีการประชาสัมพันธ์ให้กับผู้บริหารสถานศึกษา ครูผู้สอนในสังกัดทุกระดับ ทุกกลุ่มสาระเข้าร่วมการอบรม ข้อมูลจากระบบพบว่ามีผู้บริหารสถานศึกษา และครูในสังกัดสมัครเข้าร่วมอบรมจำนวน ห้าร้อยเก้าสิบห้า คน อยู่ระหว่างการฝึกอบรม สี่ร้อยเก้าสิบห้า คน อบรมเสร็จสิ้นแล้ว หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน ผ่านการอบรมและได้รับเกียรติบัตรแล้วจำนวน เจ็ดสิบสาม คน ผู้ดำเนินการเรียบร้อยคิดเป็นร้อยละ แปดสิบหก ของผู้สมัครเข้ารับการอบรมทั้งหมด สาม ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางพิซซ่า โดยจัดกิจกรรมสร้างแรงจูงใจในการอ่าน การคิดให้แก่ผู้เรียนผ่าน Gamification และได้คัดเลือกนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน Gamification Challenge Thailand สองพันยี่สิบสี่ ทั้งนี้ยังได้นำนักเรียนเข้าฝึกการทำข้อสอบพิซซ่าในระบบ Computer Based Test โดยให้เลือกตามศักยภาพและบริบทของโรงเรียนและผู้เรียนจากระบบดังต่อไปนี้ หนึ่ง ระบบ PISA Style Online Testing ของศูนย์พิซซ่าสพท สอง ระบบ PISA Lite ออนไลน์ของสสวท และ สาม ระบบ PISA Lite ออฟไลน์ของสสวท และสพท และมีการบูรณาการสอดแทรกข้อสอบพิซซ่าในการทดสอบกลางภาคและการสอบปลายภาคในสถานศึกษาทุกแห่ง การส่งเสริมให้มีกระบวนการสร้างความปลอดภัยให้กับผู้เรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยมอบนโยบายแก่ผู้บริหารสถานศึกษา ตลอดจนบุคลากรทางการศึกษาที่เกี่ยวข้อง ให้ดำเนินการกิจกรรมต่างๆ โดยคำนึงถึงประโยชน์ต่อผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ทำกิจกรรมและเรียนรู้อย่างมีความสุข มีวิธีการดำเนินการให้บรรลุวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง บริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยกำหนดยุทธศาสตร์ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา คือ การพัฒนาระบบแจ้งเหตุ และรายงานเหตุความปลอดภัยของสพม.บุรีรัมย์ โดยใช้ภาคีเครือข่าย สหวิชาชีพ ในการร่วมเฝ้าระวัง และป้องกันภัยในสถานศึกษา ให้เป็นโรงเรียนปลอดภัย Safety School และมีการขับเคลื่อนการเฝ้าระวังอันตราย สี่ กลุ่มภัย ด้วย สี่ มาตรการ คือ มาตรการที่ หนึ่ง การป้องกัน เฝ้าระวังภัย และการเกิดเหตุในสถานศึกษา มาตรการที่ สอง การเผชิญเหตุ และลดความรุนแรงของเหตุการณ์ มาตรการที่ สาม การช่วยเหลือ เยียวยา และฟื้นฟูผู้ที่ได้รับผลกระทบ มาตรการที่ สี่ การรายงานเหตุการณ์ ผ่านระบบแจ้งเหตุ และรายงานผลเหตุ สอง ขับเคลื่อนการแจ้งเหตุ และเฝ้าระวังภัย อันตรายในสถานศึกษา ร่วมกับภาคีเครือข่าย สหวิชาชีพ โดยยึดหลัก ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ปัญหา และถอดบทเรียน โดยการติดตามสถานการณ์การเกิดเหตุรุนแรง เหตุฉุกเฉิน เร่งด่วนที่สำคัญ หรือเหตุที่กระทบต่อความปลอดภัยทางด้านร่างกาย และจิตใจของนักเรียน มาวิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการปกป้อง คุ้มครอง ความปลอดภัย สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข สาม ใช้รูปแบบการพัฒนาการบริหารงานด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา ในรูปแบบ Student Model มีกระบวนการ เจ็ด ขั้นตอนประกอบด้วย หนึ่ง ยึดผู้เรียนเป็นเป้าหมายแห่งการพัฒนา สอง ใช้เทคโนโลยีในการบริหารจัดการ สาม มีความร่วมมือเป็นหนึ่งเดียวกัน สี่ ออกแบบและลงมือดำเนินการ ห้า นิเทศติดตามและประเมินผล หก บริหารจัดการสู่อนาคต และ เจ็ด องค์กรเปลี่ยนแปลงสู่ความสำเร็จ การช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา Zero Dropout สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ได้ให้ความสำคัญในเรื่องดังกล่าว เพราะเป็นนโยบายหลักที่สำคัญของรัฐบาล ต้องการช่วยเหลือเด็ก นักเรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษาให้มีโอกาสได้รับการศึกษา มีการดำเนินการเชิงรุก และใช้กลไกการทำงานในรูปแบบต่างๆ ตามความเหมาะสมในบริบทของพื้นที่สู่เป้าหมายเดียวกัน โดยร่วมกันดำเนินการค้นหาเข้าถึงและดึงสรรพกำลังจากชุมชนและภาคีเครือข่ายเข้าช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มนี้ ผลการดำเนินงานจำแนกได้ดังนี้ หนึ่ง การค้นหาช่วยเหลือส่งต่อดูแลเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์มีเด็กออกกลางคันจำนวน สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก คน ติดตามแล้วจำนวน สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก คน คิดเป็นร้อยละร้อย พบตัวนักเรียนร้อยละเจ็ดสิบห้า ไม่พบตัวนักเรียนร้อยละยี่สิบห้า สามารถนำกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาได้จำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละสามสิบหก การป้องกันเฝ้าระวังเด็กและเยาวชนที่อยู่ในระบบการศึกษาไม่ให้หลุดออกจากระบบการศึกษาขั้นพื้นฐาน ใช้รูปแบบ เอส เอส บี อาร์ Square Model ในการดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นขั้นตอนเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ ผลการดำเนินงานที่เป็น Best Practice ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ คือการขับเคลื่อนนโยบาย Zero Dropout โดยใช้รูปแบบ เอส เอส บี อาร์ Square Model ในการป้องกันเฝ้าระวังเด็กและเยาวชนที่อยู่ในระบบการศึกษา ไม่ให้หลุดออกจากระบบการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการขับเคลื่อนดำเนินการดังนี้ สร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่น่าสนใจและมีความท้าทาย สอง สร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูและนักเรียน สาม พัฒนาการเรียนรู้แบบบูรณาการ สี่ รับฟังและให้คำปรึกษา จากการขับเคลื่อนตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ มีความมุ่งมั่นที่จะส่งเสริม สนับสนุนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้กับผู้เรียนในทุกๆด้าน ภายใต้นโยบาย เรียนดีมีความสุข